เข้าฤดูฝนใครลืมดูแลสุขภาพ ระวังเสี่ยงเป็น ห้า กลุ่มโรคนี้นะคะ หนึ่ง กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ โรคหลอดลมอักเสบ โรคปอดอักเสบและปอดบวม เกิดจากการหายใจเอาเชื้อไวรัสที่กระจายอยู่ในอากาศ จากการไอจามของผู้ป่วยเข้าไป สอง กลุ่มโรคที่มียุงเป็นพาหะ เช่น โรคไข้เลือดออก โรคไข้สมองอักเสบ เจ อี และโรคมาลาเรีย อาการส่วนใหญ่มักมีไข้ หนาวสั่น ปวดศีรษะ บางรายอาจถึงขั้นช็อกหมดสติ แนะนำการฉีดวัคซีนป้องกันโรค รวมถึงกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนยุงกัด สาม กลุ่มโรคติดต่อทางน้ำและอาหาร ได้แก่โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคอาหารเป็นพิษ โรคบิด และโรคตับอักเสบ สาเหตุเกิดจากการทานอาหารและน้ำที่มีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์และแบคทีเรีย ผู้ป่วยมักมีอาการปวดท้อง ท้องเดิน ถ่ายไม่หยุด อาเจียน บางรายเป็นหนักถึงขั้นขาดน้ำและหมดสติได้ ดังนั้นควรระมัดระวังเรื่องการทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ใช้ภาชนะใส่อาหารและน้ำดื่มที่สะอาด และควรล้างมือให้สะอาดก่อนทานอาหารทุกครั้ง สี่ กลุ่มโรคติดเชื้อและเยื่อบุทางผิวหนัง ได้แก่โรคเลปโตสไปโรซิสหรือฉี่หนู และโรคตาแดง สาเหตุจากการสัมผัสน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรค เช่น น้ำท่วมขัง น้ำเสียจากท่อระบายน้ำ น้ำที่ปนเปื้อนสิ่งปฏิกูลจากทั้งคนและสัตว์ หลังได้รับเชื้อประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ผู้ป่วยมักจะมีอาการไข้สูงเฉียบพลัน ปวดศีรษะ และมักปวดกล้ามเนื้อบริเวณน่องและสะโพกอย่างรุนแรง รวมถึงอาการตาแดง คอแข็ง สลับกับไข้ลด หากเป็นมากอาจมีจุดเลือดออกที่เพดานปากและผิวหนัง และอาจมีอาการตับและไตวายได้ ห้า โรคมือเท้าปาก พบในเด็กติดต่อง่าย สาเหตุเกิดจากเชื้อเอนเทโรไวรัส สายพันธุ์ที่พบได้บ่อยคือ คอกซากิไวรัส เอ สิบหก ส่วนใหญ่อาการไม่ค่อยรุนแรง หายได้เองภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน หลังจากได้รับเชื้อ สามถึงหก วัน จะเริ่มมีไข้ต่ำๆ อ่อนเพลีย มีตุ่มแดงที่บริเวณปาก เพดานปาก หรือที่ลิ้น เจ็บปาก ไม่ยอมทานอาหาร น้ำลายไหล มีผื่นจุดแดง หรือตุ่มน้ำใสขึ้นที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า หรือตามลำตัวเช่นแขนขา แต่ในเชื้อ เอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด อาจพบอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงคือ การสมองอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ซึ่งทำให้ระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว ในประเทศไทยตอนนี้มีวัคซีนป้องกันมือเท้าปาก อี วี เจ็ดสิบเอ็ด วัคซีน หรือที่เรียกว่า เอนโทรแวค จากการศึกษาพบว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อและลดความรุนแรงของเชื้อได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยต้องได้รับทั้งหมด สอง โดสห่างกัน หนึ่ง เดือน แนะนำสำหรับเด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ปี แต่ในสายพันธุ์อื่นๆ ก็ยังไม่มีวัคซีนที่ป้องกันได้นะคะ การป้องกันที่สำคัญคือแยกเด็กที่เป็นโรคไม่ให้ไปสัมผัสกับคนอื่น หมั่นทำความสะอาดของเล่นและสิ่งแวดล้อมทุกวัน ควรมีกระติกน้ำหรือแก้วส่วนตัว ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ และผู้ใหญ่ที่ดูแลก็ควรจะล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อค่ะ